สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มือจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ คำพยากรณ์นี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่10เหรียญ8เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ไนท์ถือดาบ เด็กถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Cups 7ดาบนะครับ4ไม้ เป็นไพ่ Nine of Swords นะครับเด็กถือดาบ ไพ่ใบสุดท้าย เป็นไพ่ไนท์ถือไม้อิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่ Six of Swords ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับมีโอกาสอยู่นะที่เรายังจะมีความสุขความสมหวังความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีโอกาสของข่าวดีเข้ามากับในเรื่องของความสัมพันธ์มีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความสมหวังความชื่นมื่นกันการเป็นครอบครัวกันนะครับการลงตัวความมั่นคงยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่คุณอาจจะต้องพยายามระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ้างบางทีความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไปในถึงเวที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าความรักมันดูไม่ชัดเจนความรักมันดูความรู้สึกมันดูอึดอัดความรักมันดูมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอาจจะคิดมากไม่ตกกังวลเครียดอยู่กับสิ่งที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆสิ่งซ้ำๆสิ่งเดิมๆที่เราอาจจะ move on ไม่ค่อยได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์มีความ negative นะครับกับในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆแล้วก็อาจจะมีปัญหากันได้บ้างมีความรู้สึกเรียกร้องกันกับในเรื่องของความชัดเจน relationship ต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดนึงนะครับถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสลงตัวได้แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะราบเรียบนะครับแล้วก็ราบลื่นด้วยกลีบกุหลาบมันไม่ใช่นะความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างมีปากมีเสียงกันบ้างมีอะไรที่มันเป็นการเข้าใจผิดกันบ้างมีอะไรที่มันไม่ชัดเจนบ้างมันเป็นเรื่องปกติแต่ เราต้องพยายามประคับประคองให้มันมาอยู่ในสิ่งที่มันควรจะต้องเป็น อันนั้นต่างหากและสิ่งที่เราต้องควบคุม ต้องดูแล ต้องจัดการ ต้องแก้ไข นั่นคือสิ่งที่เราพึงกระทำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปมีปัญหาไปจัดหรือว่าไปอะไรกับเขาขนาดนั้นนะครับ จริงอยู่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันต้องพยายามตบให้เข้ามาอยู่ในร่องอยู่ในรอยอะนะครับ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่า จะยากลำบากไปซะทุกอย่าง หรือไม่ว่าจะง่ายไปซะทุกสิ่งนะครับ ดังนั้นเราต้องพยายามสมดุล balance ด้วย บางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่แบบอาจจะท้อใจวิตกกังวลจนอยากจะ move on กับความรักความสัมพันธ์ไปเลย เพราะรู้สึกว่าความรักมันไม่ตอบโจทย์ ความรักมันไม่ชัดเจน หรือความรักความสัมพันธ์มันดูเหนื่อย มันดูไม่โอเคกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะมีความคิดที่อยากจะ move on ไปเลย เพราะว่า เรียกร้องก็แล้วนะครับ ทำดีก็แล้ว เปิดใจก็แล้ว ทำอะไรก็แล้ว มันไม่ได้ดีขึ้นเลย ในสำหรับบางคนอาจจะเลือกที่จะจบและ move on ไปดีกว่า หาคนอื่นที่ใช่ที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้สำหรับบางคนก็อาจจะเลือกตัดสินใจแบบนี้ ไพ่อาจจะไม่ได้เลือกทางเดินให้กับตัวคุณแบบชัดเจน เพราะนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวเมถุนกันบ้าง ไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวตนได้ไพ่8เหรียญ8เหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะต้องพยายามทำในสิ่งที่มันเป็นแบบรูทีนนะครับ หรือพยายามทำอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันเป็นสม่ำเสมอ การดูแลการเอาใจใส่การ take care การดูแลอะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่พื้นฐานคุณทำอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะแบบพยายามที่จะเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบนี้มากจนเกินไป อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าบางทีเราอาจจะโฟกัสอะไรแบบมากเกินไป มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกยึดติดและคาดหวังจนเกินไป แล้วมันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า คิดนะครับ ตัดสินใจอะไรอาจจะใช้อารมณ์ในการคิดก็ได้ อันนี้คือขึ้น Nine of Swords เกิดขึ้น Nine of Swords เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอาจจะมีความรู้สึกที่ เหมือนกับว่าพยายามต่อต้าน พยายามที่จะเหมือนกับต้องการที่อยากจะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับ เหมือนเราลงทุนหว่านพืชไปแล้วเราก็ต้องได้ผลลัพธ์ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วมันอาจจะแบบเหมือนว่าตอบรับบ้างไม่ตอบรับบ้างมันก็เลยอาจจะมีความรู้สึกที่หงุดหงิดใจบ้างมีความรู้สึกที่อาจจะต้องทะเลาะกันบ้างเรียกร้องกันบ้างมีเด็กถือดาบเกิดขึ้นด้วยเห็นไหม มีอัศวินถือดาบกับเด็กถือดาบปรากฏขึ้นมาคือใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจถึงแม้ อัศวินถือดาบมันเป็นความพยายามความอดทนความตั้งใจนะครับแต่ถ้าเด็กถือดาบมาขัดเนี่ยมันแปลว่าเป็นอะไรที่อาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งเรียกร้องกับความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวเราหรือเป็นตัวเขาก็ได้อย่างที่บอกว่าไพ่มันสลับกันได้ทุกตำแหน่งนะครับว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเรียกร้องกับความสัมพันธ์เลยทำให้อาจจะปะทะกันบ้างทะเลาะกันบ้างเห็นต่างกันบ้างในสลับบางครั้งแต่มันก็ไม่ถึงกับแบบทะเลาะกันถึงขั้นแบบ เลิกลากันไปขนาดนั้นนะครับแต่มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะขัดกันอยู่ประมาณนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลากันกับการแบบค่อยๆปรับค่อยๆจูนค่อยๆเคลียร์กันนะครับ แล้วอย่างหนึ่งของชาวเมถุนเนี่ยระมัดระวังเพราะบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะดูไม่ชัดเจนมีไพ่7ดาบเกิดขึ้น7ดาบตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นรูป ขโมยหอบดาบนะครับมันหมายถึงว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันดู on off หรือบางคนอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนกับว่าไปไปมามาหรือบางคนอาจจะเป็น long distance relationship ก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นรักทางไกลมันอาจจะทำให้ความรู้สึกมันดูไม่ชัดเจนนะนิดนึงก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาทำอะไรอยู่ทำไมเขาไม่ตอบรับเวลานี้ส่วนมากเขาจะตอบกลับมานะเอ๊ะทำไมช่วงนี้เขาดูแปลกๆเอ๊ะช่วงนี้ทำไมเขามีแต่งานเอ๊ะช่วงนี้ทำไมเขามีแต่แบบเหนื่อยมีแต่แบบถามอะไรแบบพูดคำตอบคำนั่นนู่นนี่มันมีความรู้สึกที่แบบเหมือนมีพิรุธเต็มไปหมดเลยมันเลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของเราเริ่มคิดมากละเริ่มวิตกเริ่มกังวลแล้วกับความสัมพันธ์ว่าตกลงมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าหรือเขามีความรู้สึกแบบเขาไม่รักเราเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีคนอื่นหรือเขากำลังคุยกับคนอื่นเขาเลยไม่สนใจเราเริ่มฟุ้งเริ่มคิดเยอะไปละแบบนี้เป็นต้นไม่แปลกนะครับดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ของคุณเนี่ยตอนแรกเนี่ยโคจรนะครับเข้าไปในราศีเมษเนี่ยเป็นภพเรือนราภะถือว่าเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์และเป็นราชาโชคด้วยมองผิวเผินนะถ้าเป็นช่องอื่นจะบอกว่าดีหมดเลยนะครับเพราะเขาเอาแค่ดาวพฤหัสบดีในราศีนั้นแต่ตามจริงแล้วราหูเขายังขัดอยู่นะครับ ประมาณนั้นราหูยังขัดอยู่มันคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวแห่งความ ขัดแย้งกันอะแปลว่าคุณกับเขายังขัดแย้งกันอยู่มันยังมีความรู้สึกที่ยังกระอักกระอ่วนใจกันอยู่ยังมีความรู้สึกที่อาจจะต้องพยายามปรับหรือจูนกันบ้างอะนะครับมันมีวิถีของดวงดาวอ่ะมันยังไม่ได้ราบรื่นได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวเสาร์ด้วยดาวเสาร์คือดาวแห่งความยึดติดมรณะนะครับเรือนมรณะของชาวเมถุนมันแปลว่าเรากับเขาอาจจะมีระยะทางอย่างที่บอกว่าเป็น long distance relationship หรือเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ต้องมีระยะห่างหรือความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องไปไปมามา on off ความรู้สึกที่ต้องห่างเหินต้องไกลกันบ้างมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เวลากับการทดสอบใจแบบนั้นเป็นต้นเห็นไหมแผนที่ดวงดาวกับไพ่ยังตรงกันเลยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ชาวเมถุนต้องอดทนต้องอดกลั้นคุณจะใช้อารมณ์เนี่ยทุกอย่างมันก็จะแย่นะครับถ้าคุณใช้อารมณ์เขาก็ใช้อารมณ์เหมือนกันอะเด็กถือดาบกับอัศวินถือดาบมาทั้งคู่อะต่างคนต่างไม่ยอมอะหันดาบเข้าหากันสู้กัน ทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายสิ่งที่ได้คืออะไรครับ ต้องเลิกลากันไปต้องเดินจากกันไปแบบนี้เหรอเห็นไหมครับ8ถ้วยไม่ใช่เนาะมันก็อาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจการทบทวนนิดนึงเนาะอะไรที่มันเป็นปัญหาอย่าเพิ่งเชื่อในสัญชาตญาณเกินไปไม่ได้แปลว่าคุณคิดผิดหรือไม่ได้แปลว่าคุณสงสัยไม่ได้จัดไม่ได้ตัดสินอะไรไม่ได้สักอย่างแต่ให้คุณค่อยๆมีเหตุมีผล เพราะว่า9ดาบอ่ะคุณตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่แบบก้มหน้าก้มตามองแต่อดีตมองแต่ความรู้สึกที่มันโศกเศร้าความผิดหวังสิ่งต่างๆแล้วคุณ move on ไม่ได้อ่ะคุณตัดสินใจอะไรไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะนะครับเพราะคุณมีความรู้สึกว่า สิ่งต่างๆมัน control ไม่ได้ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ทะเลาะกันมีปัญหากันอยู่งัดข้อต่อกันอยู่อะไรแบบเนี้ยนะและหรือบางทีก็เป็นอาจจะเป็นแบบรักทางไกลมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า มันไม่ค่อยมีอนาคตแหละ 99.99% เนี่ยมักจะมีความรักที่ทางไกลนะไม่รอดนะครับ มันจะมีแค่ 0.1% ที่จะรอดประมาณ 1,000 คนสักคนหนึ่งมั้งที่จะรอดอะเนาะมันก็อาจจะยากมากๆเลยกับความสัมพันธ์เพราะอะไรครับอย่างที่บอกไปว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงเราก็จะมีความรู้สึกสงสัยและเอ๊ะตกลงนี่คือการที่เขาแบบเคยมี เขาเคยแชทเคยคุยกับเราหรือเคยโทรกับเราเนี่ยทุกๆวันในเวลานี้แต่ทำไมตอนนี้เขาไม่ว่างทำไมตอนนี้เขามีงานเอ๊ะทำไมตอนนี้เขาแบบนั้นแบบนี้เราจะมีความรู้สึกสงสัยและเราไม่ได้เห็นเขาทำในสิ่งที่เขาทำด้วยเช่นเขาบอกเขาติดงานแต่เราไม่เห็นนี่ว่าเขาใส่สูทผูกไทหรือไม่เห็นเขาว่าแต่งตัวไปทำงานจริงๆอ่ะเราไม่รู้ถูกไหมเราก็จะคิดว่า เฮ้ยหรือเขามีคนอื่นหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่ายังไงอะไรแบบเนี้ยมันมีความสงสัยในตัวแต่เราอะนะครับเราก็อาจจะคิดแล้วก็ ระแวงไปกับตรงนั้นทั้งที่ตามจริงมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้อย่างที่บอกไปถูกไหมครับแต่เราก็จะเชื่อในสัญชาตญาณของเราแบบนั้นแล้วเราก็จะจัดกับเขาแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆตัดสินใจค่อยๆดูกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าแบบเบื่อกับความสัมพันธ์แบบนี้นะครับมันเป็น toxic เหลือเกิน relationship ครั้งนี้มันเป็น toxic มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ไม่โอเคอ่ะ คือเขาอาจจะเหมือนกับว่าทำอะไรที่มันผิดต่อคุณมาเยอะนะครับหรือทำอะไรที่มันทำให้ตัวคุณน่ะคิดมากวิตกกังวลมานานนะครับเสียใจมานานแล้วอ่ะคุณมีความรู้สึกว่า ครั้งนี้ฉันตัดสินใจแล้วแหละว่าจะ move on จริงๆ8ถ้วย8ถ้วยเนี่ยคือการละทิ้งนะครับละทิ้งในที่นี้คือละทิ้งในสิ่งที่มีอยู่ด้วยนะทั้งที่รักทั้งที่ ไม่โอเคแต่ก็ต้องละทิ้งทั้งหมดเพื่อเราจะได้แบบเริ่มต้นกับอนาคตครั้งใหม่เพราะตัวคุณเองอาจจะคิดว่ามันเหนื่อยนะกับการที่เราต้องรอคอยอย่างไม่มีความหวังหรือไม่ชัดเจนเพราะเขาบอกเขาจะให้ความชัดเจนแต่เขาก็ไม่เคยเคลียร์อะไรให้เราเลยนะครับแล้วเราก็เต็มไปด้วย toxic กับความรักแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าวิตกกังวลเครียดกับความรู้สึกบางคน อาจจะเอา ความรู้สึกในอดีตมาตัดสินเพราะว่าในอดีตเหมือนกับว่าเราอาจจะแบบเคยรักกับคนที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเจ้าชู้อะไรประมาณนี้แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเจ้าชู้เหมือนกับคนที่เราเคยคบหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันก็คิดได้ต่างๆนานาเพราะเราอะกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ก้มหน้าอยู่ในอดีตนะครับคิดถึงเรื่องอดีตคิดแต่เรื่องของที่มันเป็น toxic นะครับแบบนั้นเป็นต้นมันเลยทำให้เราไม่กล้าที่จะ move ไปข้างหน้าแบบนั้นเป็นต้น แต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณ move on ได้คุณก็ move on ไปเลยนะถ้าคุณรู้สึกว่าการ move on มันคือกำลังใจ ที่เราอยากจะไปต่อมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเราอยากจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้อะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีข่าวดีมันก็อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวสำหรับใครที่อยากจะ move on มันก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาจาก4ไม้แล้วก็ไพ่10เหรียญก็มาแปลว่าคุณอาจจะมีอนาคตที่ดีต่อ กับตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครที่มีความรู้สึกเด็กถือถ้วยเนี่ยนะครับอันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับอาจจะคิดว่าแบบไม่เป็นไรฉันยังแบบ พยายาม ที่จะประคับประคองไปได้ยังพยายามเปิดโลกในแง่ดีนะครับมองโลกในแง่ดีหรือประคับประคองไปเด็กถือถ้วยพยายามที่จะรังสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ไปในทิศทางในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้มันก็ยังพอมีโอกาสนะครับอย่างที่บอกว่ามี10เหรียญแล้วก็มีไพ่4ไม้มามันเลยทำให้มีความรู้สึกว่า เรายังสามารถแบบ ประคับประคองไปได้อะนะครับแล้วก็ยังค่อยๆให้เขาปรับหรือเคลียร์ได้ถ้าเรายังทำใจได้กับการที่เรายังอดทนได้รอคอยได้คุณก็อดทนคุณก็รอคอยสักนิดหนึ่งนะครับค่อยๆแก้ไขไปมันยังพอมีโอกาสที่จะมีข่าวดี4ไม้แล้วก็10เหรียญคือการที่เรากับเขายังจะเป็นคู่กันได้ถ้าเราพยายามปล่อยวางนะครับกับความรู้สึกกับอะไรที่มันเป็นการ healing ตัวเองมันจะเป็นในทิศทางที่ดีเพราะว่าการที่เราตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่แบบยากลำบากแต่เราพยายามปล่อยวางปลดปล่อยแล้วก็พยายามที่จะ healing ตัวเองได้นะครับแล้วก็ปล่อยวางได้หรือพยายามที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์ได้และเราต้องพยายามอดทนมากๆนะการที่เราจะ พยายามเคลียร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องพยายามเปิดโลกนะครับแล้วก็พยายามที่จะต้องเหมือนกับมีเหตุมีผลมากๆแล้วตัวคุณเองอาจจะยังพอมีโอกาสที่จะแก้ไขสถานการณ์แล้วกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ยังดีได้นะครับประมาณนี้เนาะ ไพ่ใบสุดท้ายคือราศีธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะครับอาจจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจการปรับการเรียนรู้แล้วทุกอย่างอาจจะมีการพัฒนาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้เช่นกันนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสของการเดินทางด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ